เริ่มรู้สึกว่ามัน แย่ลงกว่าเดิมกี่ปีมาละ
สามสองสามปีที่ผ่านมาคือมันไม่สามารถตื่นตัวได้เต็มที่แต่ก็สอดใส่
สอดใส่ได้ไหมสอนได้ไหม
ได้ครับที่แล้วพอบางทีมันก็จะ
ไปก่อน
หดเร็วใช่ครับ
อ๋อ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือหมายความว่าอาจจะอ่อนตัวไปก่อน
ใช่ครับ
ออกกำลังกายเรกูล่า
ที่ตัดสินใจรักษาใช่ไหมว่าด้วยอายุที่มันเพิ่มขึ้นนะครับอายุเยอะขึ้นนะทุกอย่างมันก็ค่อยๆตกลงอยู่แล้ว
อืม อืม
และยิ่งผมอย่างที่บอกผมอายุยังไม่ได้เยอะมากขนาดนี้
อืมใช่ยังไม่ได้เยอะ
เออใช่แต่มันแบบอาการมันเหมือนแบบคนที่สี่สิบห้าสิบไปแล้วอะไรครับ
อืมเพราะว่าไม่มีโรคประจำตัวเนาะสูบบุหรี่ก็ไม่สูบอาจจะมีปัญหาเรื่องความมั่นใจด้วย
หนักเลยครับ
เออ
ส่วนสาเหตุนะคะ หมอคิดว่าเป็นไปได้ก็คือมาจากตอนที่อ้วนตอนนั้นนะคะ เพราะว่าภาวะอ้วนเนี่ยมันสามารถทำให้เกิดมีผนังของหลอดเลือดที่คุณภาพมันแย่ลงได้ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะไม่อ้วนแล้วนะคะ แต่แล้วเดี๋ยววันนี้หมอก็เลยคิดว่าหมอจะทำตัว shock wave นะคะ ซึ่งจะเป็นตัวที่สามารถช่วยกระตุ้นแล้วก็สร้างทำให้มีเส้นเลือดเข้ามาบริเวณนี้ได้ดีขึ้น